ในช่วงสุดท้ายของการเดินทาง 40 ปีในถิ่นกันดาร ก่อนที่ประชากรอิสราเอลจะเข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา ชายคนหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าประชาชนและกล่าวคำพูดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความรัก ความเตือนใจและความหวัง ชายคนนั้นคือโมเสส และสิ่งที่เขาพูดได้กลายมาเป็นหนังสือเล่มที่ 5 ของพระคัมภีร์ คือ เฉลยธรรมบัญญัติ Deuteronomy แปลว่าการทบทวนพระบัญญัติ โมเสสรู้ว่าเขาจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปด้วย ดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือการสรุปประกาศและย้ำเตือนประชาชน เกี่ยวกับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำและพระบัญญัติที่พระองค์ทรงประทาน เขาย้อนความถึงการทรงเรียกอิสราเอลจากอียิปต์ การทรงนำผ่านถิ่นกันดาร การประทานพระบัญญัติที่ภูเขาซีนาย และพระพรที่รออยู่ หากพวกเขาเชื่อฟัง แต่ขณะเดียวกัน โมเสสก็เตือนอย่างหนักแน่นว่า จงอย่าลืมพระเจ้า เมื่อเจ้าร่ำรวยและมีทุกอย่าง โมเสสรู้ว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าความยากลำบากคือความอุดมสมบูรณ์ เมื่อทุกอย่างดูราบรื่น มนุษย์มักลืมพระเจ้า มัวแต่พึ่งพาตนเอง หลงในความสำเร็จและหันไปกราบไหว้สิ่งอื่น พระเจ้าทรงเรียกอิสราเอลให้รักพระองค์สุดใจ นี่คือหัวใจสำคัญของเฉลยธรรมบัญญัติ จงรักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านสุดใจ สุดจิต และสุดกำลัง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 5 โมเสสย้ำถึงพระพรที่จะเกิดขึ้นหากพวกเขาเชื่อฟัง แต่ก็เตือนถึงคำสาป ถ้าพวกเขาหันจากทางของพระเจ้าเขาบอกให้ประชาชนเลือกระหว่างชีวิตกับความตาย พระพรกับคำสาป และเชื้อเชิญพวกเขาให้เลือกชีวิต ข้อคิดจากเฉลยธรรมบัญญัติ คือไม่ใช่แค่รู้พระคำ แต่ต้องรักและดำเนินตามพระคำของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่การเชื่อฟังแบบกลัวๆ แต่ต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับประชากรของพระองค์ และแม้ว่าเราจะอ่อนแอหรือล้มลง พระองค์ยังคงอยู่ข้างเรา พร้อมจะนำเราก้าวต่อไปสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา